พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแถลงการ จับกุม ยาเสพติดยาบ้ารายสำคัญครับ โดยท่านพลตำรวจโทสรายุทธ สงวนโพไทยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 กราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการแถลงต่อสื่อมวลชนครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยการขับเคลื่อนของท่านพลเอกต่อศักดิ์สุวิมลนะครับแล้วก็พันตำรวจเอก อิทธิรัตน์ ปานเพชรนะครับรองผบ.ตร.นะครับผอ.ศูนย์ปราบปรามยาเสพติดนะครับได้ขับเคลื่อนนะครับในเรื่องการสกัดกั้นการลำเลียง ตำรวจภาค 4 เองนะครับโดยมุกดาหารเองแล้วก็สภ.นิคมคำสร้อยทางฝ่ายปกครองทหารนะครับกรมนนะครับแล้วก็ทางส่วนของบชก.เองนะครับกรมนส่วนทุกอย่างกองสุรศักดิ์มนตรี ได้ร่วมกันบูรณาการนะครับในแผนการสกัดกั้นการลำเลียงนะครับการนำเข้ายาเสพติดผ่านทางอีสานเหนือตอนบนนะครับเพื่อนำไปสู่ พื้นที่ชั้นใน ในวันนี้เองก็ตำรวจมุกดาหารนะครับโดยสภ.นิคมคำสร้อยเองเนี่ย ได้ปฏิบัติตามแผนสกัดกั้นยาเสพติดนะครับแล้วก็สามารถที่จะ สกัดกั้นจับกลุ่มการขนลำเลียงยาเสพติดรายใหญ่นะครับจำนวน 1.2 ล้านเม็ดนะครับ ได้ผู้ต้องหา 6 คนยึดทรัพย์ได้ประมาณ 1 ล้านบาทเศษนะครับก็จะมีการขยายผลสืบทรัพย์แล้วก็ติดตามกระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย ต่อไปครับ
ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเรา ได้เป็นพื้นที่แนวชายแดนนะครับ3อำเภอ72 กิโลเมตรตลอดเส้นแนวที่แม่น้ำโขงเนี่ย เราได้มีการบูรณาการการทำงานการป้องกันระหว่าง ทางทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองนะครับในการผนึกกำลังในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ผลจากการจับกุมในวันนี้ก็สะท้อนให้เห็นการทำงานร่วมกันของฝ่ายต่างๆนะครับแล้วก็เป็นความเข้มแข็งของเจ้าที่ในจุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะชุดจับกุมในวันนี้นะครับในส่วนของจังหวัดมุกดาหารก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณแล้วก็แสดงความชื่นชมชุดจับกุมที่สามารถที่จะจับผู้ต้องหาและก็ของกลางได้ปริมาณมากขนาดนี้ครับ
ครับผมครับ ทาง กองกำลังสุรศักดิ์และกรมนนะครับ ของการ
ต้องการร่วมบูรณาการมีข่าวสารอะไรก็แจ้งทางกรมนนะครับ ก็ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับส่วนราชการครับ
ครับสำหรับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับก็ เหมือนกันครับก็พร้อมที่จะร่วมบูรณาการ งานด้านยาเสพติดนะครับแล้วก็งานความมั่นคงอื่นๆครับกับส่วนราชการอื่นๆครับขอบคุณครับ
ครับผมมีการตรวจเรียบร้อยครับครับกราบเรียนเชิญท่านดูของกลางได้นะครับ
หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหลวงนะครับ แล้วก็ทาง กองปราบนะครับ ฝ่ายปกครองทหารเราร่วมกันปฏิบัติการนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล เนื่องจากตอนนี้ยาบ้าเนี่ยได้ทะลักมาเขตในพื้นที่ของอีสานตอนเหนือ นะครับ5จังหวัดตามที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนไปนะครับเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลเองและก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ย ก็ได้ สนองนโยบายโดยการตั้งจุดตรวจสกัดตลอด 24 ชั่วโมงในการสกัดกั้นลำเลียงไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยลงไปในพื้นที่ชั้นในหรือจะส่งต่อไปประเทศที่ 3ก็ต้องชมเชยทางทีมงานของตำรวจมุกดาหารนะครับที่ได้แล้วก็ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารเนี่ยได้บูรณาการในเรื่องของการหาข่าวสืบสวนหาข่าวมาจนมาให้สู่ในผลการจับกุมครั้งนี้ได้ครับ
เรามีแผนการสกัดกั้น ตั้งจุดตรวจจุดสกัดเหลื่อมเวลากันนะครับและก็สายข่าว อีกส่วนหนึ่งนะครับจนนำมาสู่ของการจับกุมในเคสนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ในห่วง 2-3 เดือนอย่างที่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะเราก็มีการสกัดกั้นและจับกุมเป็นเคสรายสำคัญไม่ว่าจะเป็น 200,000 เม็ดเป็น 300,000 เม็ดและก็ 600,000 เม็ดนะครับได้ทั้งตัวผู้ต้องหาและล่าสุดนี้ก็เป็นการสกัดกั้นได้ถึง 1.2 ล้าน นะครับและก็จะไปสู่กระบวนการผู้ค้าและนายทุนต่อไปนะครับในการยึดทรัพย์ตามนโยบายต่อไปนี้ก็เป็น รายละเอียดคร่าวๆนะครับขอบคุณครับ
ทางรัฐบาลเองนะครับหรือว่าทางฝ่ายปกครองเองเนี่ยแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยเราก็มีโครงการเรื่องชุมชนยั่งยืนนะครับในเรื่องของการพยายามจะฉีดวัคซีนให้กับ กลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีครูแดที่จะลงไปทำงานฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนนะครับ พิษภัยของโทษภัยยาเสพติดครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็นำผู้เสพ มาบำบัดฝึกเป็นให้เป็นผู้ป่วยแล้วก็จะคืนคนดีให้สู่สังคมครับ